การพิจารณาสามเรื่องหลักก็คือการสูญเสียของ กำลังพลนะครับของ กองทัพไทยนะครับเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้นะครับประการที่สองก็คือ
นายกครับกรอบระยะเวลาที่ระงับนะครับกรอบระยะเวลาที่ระงับเนี่ยมันจะนานขนาดไหนครับ
ก็จนกว่าความเป็น จนกว่ากองทัพไทยจะเห็นว่าความเป็นปฏิปักษ์ของเขา ไม่มีแล้ว
ท่านนายกหลายคนคาดหวังให้เราประกาศการเป็นปฏิปักษ์กับกัมพูชาไปเลย ใช้มาตรการที่รุนแรงมากกว่าเราเรามีแนวทางนี้ไหมครับมาตรการเด็ดขาด
ระวังระวังระวัง ระวังหลังระวังหลัง เดี๋ยวขอ
ระเบิดนั้นเขาไม่ได้ วางอะค่ะ ตรงเนี้ย
ประเทศไทยไม่มีระเบิด แบบนั้นครับโทษครับโทษ
เราจะมีการตอบโต้เขายังไงคะการที่เขาออกมาแถลงแบบนี้เหมือนเป็นการให้ข่าวเท็จหรือเปล่าหรือว่า มันก็เหมือนกับ
นายกครับล่าสุดกระทรวงมหาดไทยได้มีการพูด นายกได้มีการสั่งให้ตัวของปลัดมหาดไทยไปตรวจเรื่องบริเวณชายแดนด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปตรวจด้วยกัน ผมไปเองครับ
ท่านนายกพอใจกับมาตรการของสมชวันนี้ไหมคะมาตรการออกมา
ก็เป็นมาตรการที่
ครับ ท่านนายกมอบหมายไปแล้วนะครับ
วางแนวทางไว้
ในใจท่านเองอยากให้มันเข้มข้นมากกว่านี้ไหมคะ
ได้รับฟังท่าที
ในการพิจารณาสามเรื่องหลักก็คือการสูญเสียของ กำลังพลนะครับของ กองทัพไทยนะครับเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียครั้งนี้นะครับประการที่สองก็คือการที่มี กับกับระเบิดในพื้นที่อธิปไตยของไทยนะครับถือว่ามีผลกระทบต่ออธิปไตยนะครับ ประการที่สามรัฐบาลนะครับจะปกป้องอธิปไตยและก็ชีวิตของคนไทยและก็ทหารไทยอย่างเต็มขีดความสามารถนะครับโดยสรุปของที่ประชุมก็คือนะครับ ระงับการปฏิบัติตาม Joint Declaration ไว้ก่อนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทุกข้อนะครับแล้วก็ประการที่สองก็คือยุติการส่งเชลยศึกให้กับทางฝ่ายกัมพูชานะครับอันนี้คือประเด็นหลักๆก็คือในส่วนของกองทัพเนี่ยไม่ได้คาดหวังนะฮะแต่หมายว่าในส่วนที่ การเป็นอะไรที่ก็ตามที่เป็นการกระทำเราฝ่ายเดียวเนี่ยเราจะดำเนินการนะครับในเขตอธิปไตยของไทยครับ
จะมีการยกระดับมาตรการอะไรที่กดดันไหมครับ
เอ่อตอนนี้ก็ยกแล้วนะคือในเมื่อเราไม่ปฏิบัติเราระงับการปฏิบัติตาม Joint Declaration แล้วก็เป็นการปฏิบัติการทางทหารนะครับในเขตอธิปไตยของไทยนะครับแต่ขอผมขอความกรุณาสื่อมวลชนนะครับก็คือไม่สามารถที่จะไปตอบรายละเอียดได้ว่าไอ้การปฏิบัติการทางทหารเนี่ยท่านจะทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับ แต่แบบที่บอกอะ บอกเก็บหัวข้ออย่างเดียวได้ไหมครับก็คือเรามีกฎการใช้กำลังอยู่นะครับว่าเข้ามาทำอะไรนะครับเตือนยิงนะครับยิงด้วยอาวุธเบายิงด้วยอาวุธหนักนะครับตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ผมขอที่จะไม่ชี้แจงตรงนี้แต่ขอให้มั่นใจนะครับว่าหลังจากนี้แล้วการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับว่าให้สามารถดำเนินการได้ตามสถานการณ์ครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีครับก่อนหน้านี้ท่านเคยบอกว่าการเจรจาการเจรจาก่อนเจวีจะเป็นการเจรจาครั้งสุดท้ายแล้วตอนนี้พอเขาทำให้ความน่าเชื่อถือของเราไม่มีแล้วแสดงว่าการเจรจาจะไม่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
มีการประเมินว่าต่อต่อไปนี้จะไม่
จากผมไม่มีจากกระทรวงกลาโหมไม่มีจาก จี พี ซี ไม่มีนะครับแต่แต่การ พูดคุยกันระหว่างประเทศเนี่ยมันมีกระบวนการที่เป็นทางสากลอยู่นะครับแต่จากกลาโหมจาก จี พี ซี ไม่มีครับ
มีการทบทวนเรื่องการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ไหมคะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงแผนที่กำลังขนอยู่
ก็ระงับแล้วไงครับ
หมายถึงว่าเรายังเอาอาวุธหนักกลับไปประจำอยู่หรือว่ายังไง
จะให้ตอบถึงขนาดนั้นเลยนะ
ไม่บอก
ขอขออนุญาตไม่ตอบขออนุญาตไม่
ไอ้
ขออนุญาตไม่ขออนุญาตไม่ขออนุญาต